พอจิตมีกำลังนะจิตมีกำลังแล้ว ก็ถึงขั้นเจริญปัญญา เจริญปัญญา ถนัดที่จะเห็นกายแสดงไตรลักษณ์ก็ใช้กาย ถนัดที่จะเห็นเวทนาแสดงไตรลักษณ์ก็ใช้เวทนา ถนัดที่จะเห็นจิตตสังขารกุศลอกุศลทั้งหลายแสดงไตรลักษณ์ก็ใช้กุศลอกุศล หรือถ้าชำนิชำนาญ เรื่องของจิตพอ เราก็ใช้จิตนั่นแหละมาทำกรรมฐาน เห็นว่าจิตเนี่ยเดี๋ยวก็เป็นผู้รู้เดี๋ยวก็เป็นผู้คิด เดี๋ยวก็เป็นผู้รู้เดี๋ยวก็เป็นผู้ไปดูรูป เดี๋ยวก็เป็นผู้รู้เดี๋ยวก็เป็นผู้ไปฟังเสียง เฝ้ารู้ความเปลี่ยนแปลงของจิต อย่างนี้ก็เดินปัญญาได้ นี่การเจริญปัญญานะไม่ว่าดูกายหรือดูเวทนาหรือดูจิตตสังขารอะไรก็ตามเถอะ สุดท้ายมันเข้ามาที่จิตทั้งหมด เข้ามาถึงจิตถึงใจจริงๆในครูบาอาจารย์ส่วนใหญ่ท่านจะสอนนะว่า ภาวนาในขั้นแตกหักนี่มาแตกหักลงที่จิต แตกหักลงที่จิตไม่ได้แตกหักลงที่อื่นหรอก เวลาภาวนา ค่อยๆทำไป ค่อยๆรู้สึกค่อยๆรู้สึกไป งั้นเบื้องต้นถ้าจิตยังไม่มีสมาธิพอก็ฝึกให้มีสมาธิ อยู่กับอารมณ์ ที่ทำแล้วไม่โมหะครอบไม่ถูกโมหะครอบ หรือไม่ทำแล้วเคร่งเครียด ถ้าเคร่งเครียดเนี่ยโทสะครอบ หรือทำแล้วเพลิดเพลินลืมไปเลยนะ อันนั้นก็ไม่ดี อย่างบางคนชอบเลี้ยงนกเลี้ยงนกแก้วสวยๆอะไรนะไปดูนกมันบินไปบินมาอยู่ในกรง ดูแล้วเพลินเลยลืมตัวเองนะ อันนั้นไม่ดี แต่ถ้าดูนกหรือดูหมาดูแมว ดูต้นไม้ ดูไปแล้วจิตเกิดกุศลรู้ทันจิตเกิดอกุศลรู้ทัน อย่างดูต้นไม้นะ จิตสงบ เบิกบานรู้ว่าจิตสงบ เบิกบานรู้เนื้อรู้ตัวอย่างนี้ก็ดี หรือดูต้นไม้อยู่แหมหนอนมันมากินต้นไม้เราโทสะเกิดแล้ว รู้ว่ามีโทสะ อย่างนี้เราก็เจริญปัญญาได้แล้ว